สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะคะ กับเรื่องพินัยกรรมกามเทพ นิยายที่กำลังถูกสร้างเป็นซีรีส์ให้ทุกคนได้ชมกันทางทีวีค่ะ เรื่องราววุ่นๆเกิดขึ้นในวันฝนตกหนัก เมื่อสวินหรือวิน ลูกชายคนโตแห่งไร่วโรดม กำลังตึงเครียดสู้กับพายุฝนที่พัดกระหน่ำอยู่ทางด้านนอกบ้านของตนถึงขีดสุด เมื่อน้องสาวคนเดียวของตนประกาศลั่นว่าจะแต่งงานกับถาปกรณ์หรือถาเพื่อนสนิทนานนับสิบปี เพื่อนที่หักหลังเขาอย่างเลือดเย็น ด้วยการยอมรับและถือครองสิทธิ์ในการครอบครองไร่จากพ่อเขาครึ่งหนึ่ง โดยที่ไม่เคยเอ่ยปากบอกเขาสักคำ แถมแม่ยังสนับสนุนกับการแต่งงานนี้อีก วินจึงยอมไม่ได้เด็ดขาด ในขณะที่วินกำลังลากน้องสาวของตนไปพูดคุยกับถาปกรณ์ให้รู้เรื่อง ทั้งสองก็เกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝันขึ้น รถที่วินขับมาด้วยความเร็วสูง พุ่งชนเข้ากับต้นไม้ใหญ่ในทันที แต่ดูเหมือนว่าการตกใจสำหรับการเกิดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั้น ยังไม่ใช่เรื่องร้ายแรงที่สุดสำหรับวิน เพราะเมื่อเขาตื่นขึ้นมา เขาก็ต้องตกใจจนตัวโยน เมื่อเขากลับตื่นขึ้นมาอยู่ในร่างของน้องสาวของตัวเอง ร่างของละลิน คนที่กำลังจะต้องแต่งงานกับคนที่เขาเกลียดที่สุด แถมน้องสาวที่เขารักมากที่สุด ยังไม่ตื่นฟื้นขึ้นมา ยังคงหลับไหล ยังไม่ทันที่จะได้โวยวายแล้วบอกยุติเรื่องการแต่งงานที่เขาไม่มีวันยินยอม วินก็ต้องตื่นตกตะลึงอีกครั้ง เมื่อพระองค์ที่พ่อเขารักและนับถือมากที่สุดในชีวิต เดินเข้ามาบอกทางแก้ให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม ทางแก้ที่ทำให้เขากลับร่างและทำให้น้องเขาฟื้นกลับขึ้นมา ทางแก้ที่ว่านั่นก็คือให้เขาไปหาน้ำมนต์จากเจ็ดวัด เรื่องไปวัดสำหรับคนที่กลัวผีจนขึ้นสมองอย่างวินว่ายากแล้ว ดันมาเจอกฎข้อต่อไปว่าต้องไปวัดกับถาปกรณ์ทุกวัด และห้ามให้ถาปกรณ์ไปเพียงคนเดียวอีก วินแค่ได้ฟังก็อยากจะอาละวาด แต่เขาก็ทำไม่ลง เพราะว่าถ้าเขาไม่ทำน้องก็อาจจะไม่ได้กลับมา วินจึงกัดฟันยอมออกเดินทางกับคนที่ตัวเองไม่ชอบขี้หน้า คนที่ได้ชื่อว่าหักหลังเพื่อนสนิทตัวเอง การเดินทางร่วมกันในช่วงแรกสำหรับทั้งสองคนนั้น เรียกได้ว่าเป็นการฝ่าฟันยิ่งกว่าการออกวิ่งแข่งวิบาก เพราะนอกจากวัดแต่ละวัดที่จะเป็นเสมือนวัดป่าและป่าร้างแล้ว วินก็มักจะหาเรื่องจิกกัดและตีรวนให้ถาปกรณ์โมโหอยู่หลายครั้ง ผ่านไปได้เพียงแค่สามวัด ทั้งสองที่ออกเดินทางก็ต้องกลับมายังไร่วโรดมอีกครั้ง เมื่อน้องสาวของพ่อทันทีที่ได้รู้ข่าวว่าตัววินยังนอนนิ่งอยู่ในโรงพยาบาล เหลือเพียงละลินที่ไม่เคยทำงานในไร่มาก่อนฟื้นขึ้นมา ก็กลับมายังที่ไร่เพื่อแสดงตัวเป็นเจ้าของทันที ทั้งที่ตัวเองไม่มีชื่อในไร่ มีเพียงแค่ชื่อรับปันผลก็เท่านั้น เหตุการณ์วุ่นๆที่น้องของพ่อก่อไว้ทำให้สองคนที่ช่วงแรกมีการฟาดฟันฝีปากกันนั้นได้เปิดใจคุยกันมากขึ้น เพราะตอนนี้แม้ถาจะไม่อยากมีเอี่ยวอะไรกับไร่ผืนนี้แม้แต่น้อย แต่เพราะเรื่องที่ประเดประดังและไหนจะห่วงวินที่ต้องอาศัยอยู่ในร่างของละลินอีก ถาจึงยอมเข้ามาดูแลไร่ครึ่งหนึ่งตามพินัยกรรมนั้น ท่าทางไม่เต็มใจจะบริหารแถมยังขีดเส้นการบริหารไว้เหนียวแน่นว่าไม่ได้อยากได้อะไรจากไร่นี้ ทำให้วินเริ่มฉุกคิด ถ้าถาทำแบบนี้ ทำไมตอนนั้นถาถึงได้ยอมเข้ามามีส่วนหนึ่งในไร่นี้ครึ่งหนึ่งได้เล่า เรื่องน่าสงสัยเรื่องแรกผ่านเข้ามายังไม่ทันได้รับคำตอบ เรื่องที่สองเขาโผล่เข้ามาให้ได้ปวดหัว เมื่อน้องของพ่อเล่นใหญ่เป่าประกาศไปทั่วว่าทั้งสองน่าจะช่วยกันแอบฮุบไร่ แถมละลินน้องสาวที่เขาอาศัยร่างอยู่นั้นยังใจแตกไปมีอะไรกัน ทั้งที่พี่ชายยังนอนแมบอยู่ที่โรงพยาบาล ข่าวนี้ทำให้วินที่ไม่แคร์อะไรมาตลอดเริ่มคิดหนัก เพราะถ้าเขาต้องการปกป้องชื่อเสียงน้องสาวทันทีที่เขาได้คืนร่างให้กับลินนั้น เขาก็ควรยอมให้น้องของเขาแต่งงานกับถา พอคิดมาถึงตรงนี้แล้ว ใจของวินก็หดเล็กอย่างไรก็ไม่รู้ วินพูดถึงเรื่องแต่งงานกับถา ทำไมถึงได้มาตกลงปลงใจแต่งงานกับน้องสาวเขาได้ ถาปกรณ์บอกเขาเพียงว่า เพราะละลินต้องการให้เขาเข้าไปช่วยงานที่ไร่ เพราะงานของวินนั้นหนักไปมากเหลือเกิน แล้วละลินก็เป็นห่วงพี่ชายอย่างวินมาก เมื่อได้ฟังข้อขอร้องนั้น ก็เลยทำให้ถาปกรณ์ยอมตกลง แม้ว่าจะไม่ได้รู้สึกรักชอบแบบคนรักกับละลินเลยก็ตาม ส่วนละลินเองนั้น ถาปกรณ์ก็เชื่อมั่นว่าลินไม่เคยมีใจรักเขาเช่นคนรักเช่นกัน ที่ละลินยอมมาแต่งงานกับเขา ก็เพราะว่าเธอต้องการช่วยพี่ชายของเธอก็เท่านั้น วินก็เลยถามถาปกรณ์กลับไปว่า ถ้าครั้งนี้ต้องแต่งงานจริงๆล่ะ ถาปกรณ์เลยตัดสินใจตอบความจริงจากใจให้วินได้ฟังว่า ถ้าครั้งนี้เขาจะยอมแต่งงาน ก็รู้ได้เลยว่าไม่ใช่เพื่อละลิน แต่เป็นเพื่อวินที่รักน้องก็เท่านั้น เมื่อได้เคลียร์ใจเรื่องแต่งงานกันไป วินก็เดินหน้าถามต่อว่าทำไมถาปกรณ์ถึงมีชื่ออยู่ในพินัยกรรมของพ่อได้ แต่ไม่ว่าเขาจะถามอย่างไรก็ตาม ถาก็ไม่เคยยอมหลุดปากบอกเขาเลย วินจึงต้องตัดสินใจเอาคำถามนี้ไปถามกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ คนที่รู้เรื่องมากที่สุด นั่นก็คือ นั่นก็คือคุณแม่ของตัวเอง คำตอบจากปากแม่ทำให้วินมือสั่นเทา เพราะด้วยแม่กลัวว่าเขาจะมีใจให้ถา ด้วยความที่ทั้งสองสนิทกันมากเกินไป แม่จึงใช้จังหวะที่พ่อคิดจะปกป้องสองพี่น้องจากพวกเหล่าพี่น้องของพ่อที่ตั้งใจจะเอาไร่นี้ไปเป็นของตัวเอง โดยการดึงถาเข้ามาเป็นร่วมผู้ถือมรดก และสัญญากับพ่อก่อนที่พ่อจะเสียว่าจะอธิบายให้เขาได้ฟัง แต่แล้วแม่ก็เลือกไม่อธิบายในวันที่เปิดพินัยกรรม เพราะแม่ต้องการให้เขากับถาแตกหักกัน แม่ไม่ต้องการให้เขามีใจให้กับถา เมื่อความเข้าใจผิดถูกพัดหายไป ทั้งสองก็เข้ากันได้ดีขึ้นมาก จนในที่สุดน้ำมนต์ทั้งเจ็ดวัดก็มาอยู่ในมือของคนทั้งสอง เมื่อได้น้ำมนต์มาและทำตามพิธีที่พระบอก ลินก็ฟื้นขึ้นมา วินก็กลับเข้าไปอยู่ในร่างของตนเอง เมื่อทุกอย่างเข้ารูปเข้ารอย วินกลับมาไล่อีกครั้งในร่างของตนเอง เขาก็พยายามหลบหน้าถาปกรณ์ เพราะต้องการให้ถาปกรณ์รับผิดชอบลิน ถาเองเมื่อรู้อย่างนั้นก็รู้สึกเจ็บปวดใจ เมื่อคนที่เขารักไม่คิดจะถามถึงความรู้สึกของเขาเลยสักนิด ถาปกรณ์จึงตัดสินใจหนีหน้าหายออกไปจากไร่ เป็นลินน้องสาวและคุณหมอเพื่อนสนิทที่ต้องเป็นคนประสานใจและทำให้วินยอมรับความรู้สึกของตนเองเสียที เมื่อวินยอมรับหัวใจตัวเองแล้ว เขาก็ไม่รอช้าที่จะเอ่ยปากง้อ แม้ว่าในชีวิตนี้เขาจะไม่เคยง้อใครก็ตาม พร้อมกับบอกความในใจให้ถาปกรณ์ได้รู้ หลังจากเปิดใจทั้งสองจึงได้ตกลงคบกันและช่วยกันดูแลไร่วโรดม ไร่ต้นกำเนิดสอนรักของทั้งสอง อันนี้ก็จะจบเรื่องพินัยกรรมกามเทพแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ทั้งสองยอมเปิดใจเนี่ย น้ำตาลต้องยอมเรียกว่าพี่เลยนะคะ <laughs> ยังไงแล้วเมื่อเรื่องนี้ได้ออกอากาศก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย